สมมติว่ามีเว็บอันหนึ่ง ไอ เอส พี อันหนึ่งบล็อกแล้ว ถ้าอันอื่นยังไม่บล็อกเนี่ยเขาก็สามารถจะไปเห็นจากอันอื่นได้อีก เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดผมถึงได้ประชุมไปคราวที่แล้วว่าเมื่อคนหนึ่งบล็อกแล้วเนี่ยคนอื่นก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าคนหนึ่งทำอีกคนไม่ทำนะหรือทำอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราต้องขอความร่วมมือจากทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอความร่วมมือไปแล้วนะครับก็จะติดตามถ้าไม่ได้อีกหน่อยเราก็ต้องบังคับใช้กฎหมายแล้วว่าถ้างั้นผู้บริการให้บริการ ไอ เอส พี หรือ Operator อื่นๆถ้าไม่ดำเนินการอะไรเลยเนี่ย เราก็คงต้องดำเนินการกับเขาด้วยก็ถือว่าเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายชัดเจนนะครับเราก็พูดคุยไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันต้องทำแล้วทำให้เร็วนะฮะตอนนี้ก็พยายามเร่งทำติดตามทุกวัน
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้แจ้งคำสั่งศาลต่อผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตให้ดำเนินการปิดกั้นแล้วกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ยู อาร์ แอล เอส โดยพบว่าหน่วยงาน แคท กสท และ ที โอ ที ให้ความร่วมมือปิดกั้นเว็บพนันออนไลน์อย่างต่อเนื่องแต่โอเปอเรเตอร์ภาคเอกชนยังดำเนินการล่าช้าซึ่งสัปดาห์หน้าจะเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมารายงานผลอีกครั้งเพื่อให้เห็นความเป็นรูปธรรมหากพบว่ามีโอเปอเรเตอร์และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยรายใดยังไม่ยอมปิดต้องชี้แจงให้ได้หากไม่ดำเนินการปิดกั้นจำเป็นต้องให้ตำรวจเอาผิดทางกฎหมายฐานความผิดสนับสนุนให้มีการเล่นการพนันตามพรบการพนันและพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พร้อมขอให้ประชาชนร่วมมือร่วมใจปราบการพนันออนไลน์เพื่อไม่ให้กระทบต่อลูกหลานหยุดปัญหาหนี้สินและความแตกแยกของคนในครอบครัวอันเกิดจากความโลภหวังจะรวยทางลัดให้หมดไปจากสังคมไทยโดยเร็ว วราพรอัมพารัตน์และชนิดพลสิงหะแสนยาพงษ์ถ่ายภาพจากเพชรกุลทองทีมข่าว จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รายงาน
นอกจากการโฆษณาตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นเรื่องของการพนันที่เข้ามาสู่กลุ่มวัยรุ่นที่จ้างพวกเน็ตไอดอลต่างๆเพื่อจะช่วยโปรโมทด้วยอันนี้น่ากลัวมากสำหรับการเข้าถึงการพนัน
อืม ครับ
ครับ
โดยที่เด็กๆสามารถเล่นได้ง่ายๆ
เออคือบางโพสต์เนี่ยบางทีไม่ได้พูดนะแต่เอาลิงก์ไปแปะไว้
อืม ครับ
ใช่
เอ่อ
ให้กดเข้าไปแบบนี้
ครับ อ่ะ ฝากเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลด้วยนะครับ
ครับ